อีกคราวหนึ่งเมื่อพระมหาโมคคัลลานะและพระลักขณะลงจากภูเขาคิชกูฏ พระมหาโมคคัลลานะได้เห็นเปรตซึ่งมีค้อนเหล็กจำนวนมากกระหน่ำลงบนศีรษะ ค้อนนั้นมีเปลวเพลิงโชติช่วง ศีรษะของเปรตนั้นเมื่อถูกค้อนเหล็กทำลายแล้วกลับปรากฏขึ้นใหม่เพราะแรงแห่งกรรมอันตนเคยทำไว้ พระมหาโมคคัลลานะเล่าเรื่องนี้เฉพาะพระพักตร์พระศาสดา พระบรมครูทรงรับรองท่ามกลางภิกษุสงฆ์ว่า เปรตนั้นมีจริงพระองค์เคยทรงเห็นแล้วเหมือนกันที่โพธิมณฑล เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถามเรื่องบุพกรรมของเปรตนั้นทรงเล่าว่า ในอดีตกาลในกรุงพาราณสีมีชายเปลี้ยคนหนึ่งมีความรู้ชำนาญมากในการดีดกรวดให้ปรากฏเป็นรูปต่างๆบนใบไม้หรือดีดกรวดให้เข้าเป้าได้อย่างแม่นยำ เขานั่งประจำอยู่ที่โคนไทรย้อยต้นหนึ่งใกล้ประตูเมืองพาราณสี เด็กชาวบ้านชอบมาล้อมดูเขาและขอร้องให้เขาดีดกรวดให้เป็นรูปต่างๆบนใบไม้เช่นรูปช้างบ้างม้าบ้าง เขาทำได้ตามประสงค์ของเด็ก พวกเด็กชอบใจให้ของเคี้ยวของกินแก่เขาพอยังอัตภาพให้เป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่ง วันหนึ่งพระราชาแห่งกรุงพาราณสีเสด็จประพาสพระราชอุทยานเสด็จผ่านมาทางนั้น พวกเด็กๆรู้เข้าพาบุรุษเปลี้ยซ่อนไว้ระหว่างย่านไทรแล้วพวกเขารีบหนีไป พระราชาเสด็จถึงตรงนั้นเวลาเที่ยงพอดี ทรงพักผ่อนใต้ต้นไทรย้อย ขณะนั้นแสงแดดซึ่งส่องผ่านรูโปร่งของใบไทร ลงมาเป็นรูปช้างบ้างม้าบ้าง ทรงฉงนว่านี่อะไรกัน เงยพระพักตร์ขึ้นทอดพระเนตรใบไทร ทรงเห็นรูปต่างๆมีรูปช้างเป็นต้น ทรงสนพระทัยตรัสถามว่า นี่เป็นฝีมือของใคร เมื่อทรงทราบว่าเป็นฝีมือของบุรุษเปลี้ย ชายพิการจึงให้หาชายพิการนั้นมาเฝ้า ทรงชมเชยฝีมือดีดกรวดของเขาและตรัสว่า เรามีปุโรหิตคนหนึ่งพูดมากปากกล้า เราพูดคำหนึ่งเขาพูดเสียยืดยาว เราไม่อาจให้เขาหยุดพูดได้ เอ็งสามารถหรือไม่ที่จะดีดมูลแพะเข้าปากปุโรหิตคนนั้นขณะเขาพูดอยู่กับเรา สามารถพระเจ้าข้าบุรุษเปลี้ยกราบทูล ดีแล้วพระราชาตรัส เราจะได้เริ่มในวันพรุ่งนี้ พะยะค่ะ ชายพิการทูลรับ แล้วเอ็งจะให้ทำอย่างไร คือต้องเตรียมอะไรบ้าง ไม่มีอะไรมากพะยะค่ะ ขอเพียงมูลแพะหนึ่งทนานแล้วให้กั้นม่านไว้ เจาะรูม่านให้ตรงหน้าปุโรหิตพอมูลแพะผ่านได้ ทุกอย่างเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นได้เวลาเข้าเฝ้าปุโรหิตมาเฝ้าพระราชาอย่างเคย พอพระราชาตรัสถามคำหนึ่งเท่านั้นเขาก็เริ่มพูดไม่หยุดแต่คราวนี้ทุกๆครั้งที่เขาอ้าปากพูดชายพิการผู้ชำนาญในการดีดกรวดก็ดีดมูลแพะเข้าปาก ปุโรหิตกลืนมูลแพะลงไปแล้วพูดต่อเหตุการณ์ดำเนินไปทำนองนี้จนมูลแพะหมดหนึ่งทนาน ชายพิการจึงเขย่าม่าน ด้วยสัญญาณนี้พระราชาก็ทรงทราบว่ามูลแพะหมดแล้วจึงรับสั่งกับปุโรหิตว่า ท่านอาจารย์ท่านพูดอะไรไปบ้างเราจำไม่ได้เลย เรารู้แต่ว่าเวลานี้ท่านกลืนมูลแพะเข้าไปหนึ่งทนานแล้วยังไม่หยุดพูด ท่านพูดมากเกินไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พราหมณ์ปุโรหิตก็กระดากเก้อเขินกลายเป็นผู้สำรวมพูดน้อย ทูลตอบเฉพาะที่พระราชาตรัสถามเท่านั้น พระราชาได้ความสบายพระทัย ทรงปลอดโปร่งหายความอึดอัดรำคาญใจเพราะความพูดมากของปุโรหิต ทรงอนุสรณ์ถึงคุณของบุรุษเปลี้ยรับสั่งให้เข้าเฝ้าตรัสว่า เราได้รับความสุขเพราะได้อาศัยความรู้ของท่าน ดังนี้แล้วพระราชทานปัจจัยแห่งชีวิตเป็นอันมาก และพระราชทานบ้านสวยถึง4ตำบล อันตั้งอยู่4ทิศแห่งเมืองพาราณสีเพื่อเก็บสวยหรือภาษีเลี้ยงตน มหาอมาตย์ผู้อนุศาสตร์ก็อรรถธรรมแต่พระราชาได้ทราบเรื่องบุรุษเปลี้ยโดยตลอดแล้วกล่าวคำนิยมขึ้นว่า ศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่งที่บุคคลฝึกฝนให้ชำนาญแล้ว ย่อมให้สำเร็จประโยชน์ได้ ท่านทั้งหลายจงดูเถิดดูชายพิการมีศิลปะในการดีดกรวด เขาได้บ้านสวยอันตั้งอยู่สี่ทิศ เพราะอาศัยศิลปะนั่นเอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระศาสดาตรัส ท่านทั้งหลายอาจสงสัยว่า ธรรมะมหาอมาตย์ผู้นั้นคือใครกัน อย่าสงสัยเลยภิกษุทั้งหลาย เขาผู้นั้นในบัดนี้คือเราตถาคตนี่เอง ดูก่อนพราดา โอกาสเปิดอยู่เสมอสำหรับบุคคลผู้รู้จริงและมีความสามารถจริง เขาจะไม่ตกต่ำ ดังนั้นเมื่อเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วควรให้รู้จริงและฝึกปรือให้มีความสามารถสูงในวิชาของตนของตน มีศิลปะในการทำให้ดีขึ้น วิชาและศิลปะนั่นแหละแม้เล็กน้อยเพียงใดก็จะช่วยผู้มีวิชาและศิลปะนั้นให้มีชีวิตอยู่ได้อย่างดี ขอให้รู้จริงและมีความสามารถดีจริงเถิด แต่ต้องมีจรณสมบัติที่ดีด้วย มิฉะนั้นจะเอาตัวไม่รอด ครั้งนั้นมีชายคนหนึ่งในเมืองพาราณสีนั่นเอง ได้เห็นสมบัติและเกียรติอันบุรุษเปลี้ยได้แล้วคิดว่า ชายผู้นี้พิการอย่างนี้ อาศัยศิลปะแห่งการดีดกรวดจึงประสบความสำเร็จแห่งชีวิต ได้สมบัติใหญ่โตอย่างนี้ เราควรเรียนศิลปะนี้ไว้บ้าง เขาเข้าไปหาชายพิการอ่อนน้อมทำความเคารพพร้อมกล่าวว่า ขอท่านอาจารย์ได้โปรดบอกศิลปะในการดีดกรวดให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด บุรุษเปลี้ยกล่าวว่า ข้าพเจ้าให้ศิลปะนี้แก่ท่านไม่ได้ เขาอ้อนวอนอยู่บ่อยๆก็ไม่อาจให้บุรุษเปลี้ยนั้นยินยอมมอบวิชาให้ได้ แต่เขาหาได้ละทิ้งความพยายามไม่ เลิกจากการอ้อนวอนด้วยวาจาแต่มาอ้อนวอนด้วยการกระทำ ซึ่งดูเหมือนจะได้ผลดีกว่า เขาเข้าไปหาชายพิการเนืองๆนำของมาให้และบีบนวดอย่างเอาใจอยู่เป็นเวลานาน จนบุรุษเปลี้ยเห็นใจว่ามีความตั้งใจจริง กลายเป็นผู้มีคุณความดีต่อตนจึงยินยอมบอกศิลปะให้ ต่อการไม่นานเลยชายผู้นั้นก็สามารถเรียนศิลปะแห่งการดีดกรวดสำเร็จ ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าประสงค์จะทดลองศิลปะ เขาพูดในวันหนึ่ง ทดลองอย่างไร ชายพิการถาม จะลองดีดแม่โคหรือมนุษย์ให้ตาย ไม่ได้สิคุณ บุรุษเปรี้ยบอก ท่านฆ่าแม่โคหนึ่งตัวจะถูกปรับถึง100ถ้าเป็นมนุษย์ท่านจะถูกปรับถึง 1,000 ท่านพร้อมทั้งบุตรและภรรยาจะไม่สามารถเปลื้องหนี้สินจำนวนมากนี้ได้ ท่านต้องทดลองกับสิ่งที่ไม่มีเจ้าของไม่ต้องถูกปรับ ชายผู้นั้นเอากรวดใส่ชายพกเที่ยวไป เห็นแม่โคก็ไม่กล้าดีดเพราะเกรงถูกปรับ100เห็นมนุษย์ก็ไม่กล้าดีดเพราะเกรงถูกปรับ 1,000 วันนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งนามสุเนตะ ออกจากบรรณศาลาเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร กำลังยืนอยู่ที่ประตูเมือง บุรุษผู้นั้นเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วคิดว่า คนผู้นี้ไม่มีเจ้าของไม่มีมารดาบิดา เราควรทดลองศิลปะกับคนผู้นี้ ดังนี้แล้วจึงดีดก้อนกรวดไปหมายเอาช่องหูเบื้องขวาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ก้อนกรวดทะลุออกช่องหูเบื้องซ้าย ทุกขเวทนาแสนสาหัส ได้เกิดขึ้นแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านไม่อาจเที่ยวแสวงหาภิกษาได้จึงกลับสู่บรรณศาลาทางอากาศ ปรินิพพานแล้ว พวกมนุษย์ผู้เคยถวายภิกษาแก่ท่านเป็นประจำ เมื่อไม่เห็นท่านมาจึงคิดว่า ความไม่ผาสุกไรๆคงมีแก่ท่านเป็นแน่นอน จึงชวนกันไปยังบรรณศาลา เห็นท่านนอนนิพพานอยู่ ไม่อาจกลั้นความโศกได้พากันคร่ำครวญ ฝ่ายบุรุษใจชั่วผู้นั้นเห็นมหาชนไปยังบรรณศาลาไม่ขาดสายจึงติดตามไป เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วจำได้เล่าให้มหาชนฟังว่า เขาเป็นผู้ดีดกรวดเข้าช่องหูของท่านผู้นี้เพื่อทดลองวิชาของตน มหาชนได้ทราบดังนั้นจึงลงประชาทัณฑ์จนบุรุษนั้นสิ้นชีวิตไปบังเกิดในอเวจีมหานรก หมกไหม้อยู่ในอเวจีนั้นเป็นเวลานานสมแก่กรรมของตน ด้วยผลแห่งกรรมที่ยังเหลือ ทำให้เขาบังเกิดเป็นสัตถิกูตเปรต ถูกค้อนเหล็กมีเพลิงติดทั่วแล้วกระหน่ำลงบนศีรษะอย่างที่ปรากฏในปัจจุบัน พระศากยมุนีทรงเล่าเรื่องบุพกรรมของสัตถิกูตเปรตจบแล้ว ตรัสสรุปพระธรรมเทศนาว่า ภิกษุทั้งหลายความรู้เกิดขึ้นแก่คนพาลเพียงเพื่อความพินาศของคนพาลนั้น หาเกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ไม่ เกิดขึ้นเพื่อทำลายส่วนที่เป็นกุศลของเขาและทำให้ปัญญาของเขาตกไป ดูก่อนท่านผู้แสวงหาคุณ อันความรู้ความสามารถและความเป็นใหญ่เมื่ออยู่ที่คนดีก็มีคุณนานาประการ แต่เมื่ออยู่กับคนพาลก็ให้โทษเป็นอเนกอนันต์ เพราะฉะนั้นการให้ความรู้แก่คนจึงจำเป็นต้องให้ความดีหรือคุณธรรมควบคู่ไปด้วย เพื่อเขาจะได้ใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ การให้ความรู้แก่คนเปรียบเหมือนการหยิบยื่นสัตราให้เขา ต้องบอกวิธีใช้เฉพาะส่วนที่จะให้เกิดคุณประโยชน์ทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่นเท่านั้น ถ้านำไปใช้ผิดจะทำลายตัวเองอย่างมาก มีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วมากมาย